Wow, what is that like? There you go. Superb.
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาตลาดนัด Ludlow กันจ้า ช่วงนี้ผักทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มออกแล้ว มื้อนี้ไก่ก็เลยเอาอีหยังมาขายอีหยังหลายๆ อย่างอยู่ในตลาดนัดจ้า ไก่สิขายออนไลน์นำ แล้วก็ขายตลาดนัดแบบนี้ล่ะจ้า มีตลาดนัด Ludlow สิมีวันพฤหัส แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วก็สิวันเสาร์นั่นก็สิไปขายอยู่แฮเรฟอร์ดเด้อจ้า ส่วนมากแฟนไก่ลาวสินั่งขาย ไก่สิบ่ได้ขาย ไก่สิกลับคืนไปเฮ็ดสวนจ้า ไก่ก็สิซอยแฟนไก่โหลดของโหลดอีหยังเรียบร้อยแล้ว บัดพอโหลดของโหลดอีหยังเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สิกลับไปเฮ็ดสวนจ้า พวกไก่สิแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดกันอยู่สองคนแบบนี้ล่ะจ้า เป็นธุรกิจน้อยๆ เฮ็ดตามแรงตะของ เวลาก็สิมาขายแบบนี้ล่ะจ้า มื้อนี้ก็สิมีผักที่เป็นกำๆ ของไทยเฮาพร้อม ปีนี้ถือว่าปลูกหลาย แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าฮ้อนหลาย เคยเอามาเฮ็ดเป็นกำๆ ก็พอได้ขายอยู่จ้า ลูกค้าฝรั่งเพิ่นก็รู้ว่าเป็นของไทยเฮา เพิ่นก็มัก มื้อนี้มีผักบุ้ง มีผักปัง แล้วก็มีโหระพาเป็นกำๆ จ้า คันบ่ได้อยากได้เป็นกำก็มีต้นไปขาย ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสวนของเฮานั่นล่ะจ้า เอามาขาย
Wow, Dragon Farm product.
ใผอยู่ใกล้ๆ ก็แวะมาชมกันได้เด้อจ้า อยากกินผักสดๆ ก็มาวันพฤหัสเด้อจ้า
คือพ่อค้านะคะ Darling. Hello.
Hello, everyone.
Hello, everyone. What today, what you selling, darling?
Everything in the world.
Can you tell me about it?
Pickled beetroot, beetroot chili, white beetroot, your courgette pickle, chilies in olive oil, and we got beetroot chutney, beetroot chutney, green roasted pepper, tomato and chili chutney, Granny's special recipe, green tomato chutney, and chili. Rona, bless her. Remember Rona?
Yeah.
That's her recipe. Rona's date and apple. And we've got strawberry jam,
Strawberry jam.
Charlie's Farm, gooseberry jam, our own gooseberries.
Our own gooseberry jam.
Yeah, that's the new one. And then Victoria plum jam. They came from my sister Vicky. Hence Victoria plum jam.
Beautiful. Everything is beautiful นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นบีทรูท อันนี้ก็คือเอามาจากสวนของเขาเอง This one from our farm.
All this is from our
Yeah, from our farm.
The beetroot, the chilies, the courgettes, all the different beetroots.
Your store look very good, darling.
Green tomatoes.
Yeah. Your store look amazing นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ Ludlow นะจ๊ะเนาะ ก็สิไปขายอยู่ Ludlow แล้วก็สิไปขายอยู่แฮร์ฟอร์ดวันเสาร์ ทุกวันเสาร์นะจ๊ะเนาะ ก็สิมีพวกผักต่างๆ มื้อนี้ Yeah, this one อันนี้ก็สิเป็นผัก อันนี้ก็สิเป็น Thai spinach นะจ๊ะ Thai spinach แล้วก็สิเป็น herb อันนี้ก็คือโหระพาไทยของเฮานะจ๊ะ อันนี้ก็คือผักบุ้งที่ไก่จะเอามาขายในมื้อนี้นะจ๊ะ ปกติสิบ่ได้ค่อยเอามาขาย เพราะว่าผักมันออกหลาย ก็เลยเอามาแบ่งมาขายแบบนี้นะจ๊ะ เป็นกำๆ แบบนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้สิเป็นบักแตง เป็นบักแตง อันนี้เป็นบีทรูทของเฮา อันนี้ไก่ตัดใบออก เพราะว่าใบมันเหี่ยวแล้ว ไก่ก็เลยตัดออกนะจ๊ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นพวกในถุง คันอยู่นี่ขายบ่ได้ ไก่ก็สิเอาในถุงออกมา เพราะว่ามันอยู่ในถุงน่ะ มันสิสดกว่าอยู่ข้างนอกเนาะจ๊ะเนาะ Len, can you close this one first and because no customer yet. ปิดไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าทันได้มีคัสโตเมอร์เข้ามาแต่เช้านะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นพวกโคเชตนะจ๊ะ ก็สิมีโคเชตหลายสี โปกไว้ก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง หลายสีหลายสายพันธุ์นะจ๊ะ It's beautiful, this one. อันนี้สิเป็นโหระพา คันผู้ใดบ่อยากกินเป็นบันก็เอาไปปลูกก็ได้นะจ๊ะเนาะ งามๆ เลยจ้ะ พ่อค้ากับราคาก็มาถามพ่อค้าเอานะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นพวกไทยสปินัช ก็สิเป็นผักปัง อันนั้นคือเก่า เพราะว่าไก่เอาใส่ถุงไว้ ไก่ย้านมันเหี่ยวเนาะจ้ะเนาะ เพราะไก่สิเอาไปขายวันเสาร์อีกเนาะจ้ะเนาะ ไก่ก็เลยบ่ได้เอาออกจากถุง อันนี้ก็สิเป็นไทยไอวี่ What is it name of Thai? สิเป็นอันพวกทูนเนาะจ้ะเนาะ ทูนสิมีสองอัน This one have two. Look beautiful.
I don't know what they are.
ทูนสิมีสองกระถาง เอามาขาย แล้วก็สิมีพวกผักปังค่ะ บ่อยากกินยอดก็กินเอาต้นไปปลูกเอง อันนี้ก็เป็นบักแตงติ บักแตงนะจ๊ะเนาะ บักแตงก็ยังทันได้สายนะจ๊ะ ที่สิเอาไปปลูกแล้วจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกะเพรา แล้วก็สิเป็นคอริแอนดานะจ๊ะนะ คอริแอนดา อันนี้ก็สิเป็นไทยบาซิลอีกคือเก่า อันนี้ก็สิเป็นเซลเลอรี่ อันนี้ก็สิเป็นข้าวโพด แล้วก็บักอันกี ผักปังคือเก่านะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบักเขือเทศที่เหลือๆ เพื่อได้ขายนะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มา Ludlow กันเนาะจ้า มา Ludlow กันก็เอามาขายก็สิอยู่ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็สามารถเข้ามาแวะชมแวะซื้อได้เนาะจ้ะ ก็ราคาก็บ่แพงจนเกินไปเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็จ้ะเนาะ ผักสดๆ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็อยากสิเอามาให้ เพราะว่าก็เคยเอามาแล้วก็พอได้ขายอยู่เนาะจ้ะเนาะ
Is it ตำลึง?
Yeah, ตำลึง yeah.
ตำลึง.
Yeah. Yeah, this one. พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า